โอเค มา เดี๋ยวผมจะเล่นพีระมิดแบบไม่แขวนไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับผม เจอว่ะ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  มันวนเหลี่ยมนี้อยู่แล้วอ่ะ เหยียบละ สวยแต่แฮกรูนกูแตกไปแล้ว เย็ดเคมาด้วยกันแน่นอน ไม่โดนว่ะ เล่นแบบไม่แขวน เฮ้ยคนนี้ถ้าไม่มีตาย่างนี่เสร็จ วิ ไอ้ไงเย็ดเค มันจะกระโดดอะไรนักหนาวะเฮ้ย ไปถามดิมันจะกระโดดอะไรนักหนาวะ มา กระโดดอะไรเยอะแยะวะเฮ้ย มันยากอยู่มันยากอยู่แต่ว่า ผมว่าสำหรับพวกเนี้ยเดินเตียวก็จบละ นี่ไงตัดต้นไม้ไปหนึ่งที ตัดต้นไม้ไปหนึ่งทีแต่ต้องทำให้มันเหยียบไปนี่เราก่อนนะครับคนเนี้ย ต้องหาที่แม้ที่เขาวนอ่ะ มันไม่เหยียบอ่ะเด ปล่อยมานอนไหมครับผมจะไม่แขวนนะเกมนี้ หนึ่งทีไปก่อน แม่งฉีกว่ะ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เหยียบดิเหยียบดิ มันไม่เหยียบว่ะทุกคน พลาดก่อนคนละที มันต้องเหยียบมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบ วางตามร่องไม้น่าจะได้อยู่ฮะ ไอติ๊บไอติ๊บไอติ๊บเหยียบดิ เหยียบเออไอติ๊บไอติ๊บแม่งรอบสองแล้วไอติ๊บอะ ไอติ๊บเหยียบยับยับเลยเอามันก่อนเลยแล้วกัน แตกครับไอติ๊บ ไอติ๊บนี่คือแบบตายยากตายยากก็ไม่ได้ใช้แทงหลังก็ไม่ได้ใช้ รอบสอง โอเคบ้านฟ้านะครับผมจะวางตรงหน้าต่างไว้ก่อนแล้วกัน มาดิให้มันมาดิ มันเจ๋งจริงหรือเปล่าไอหมอเนี่ย เอาดิ ในระหว่างตาบอดแล้วก็ถีบกระดานครับ ไม่เสียเวลา มันเหยียบไปแล้วแหละ เข้ากลางแมปว่ะเข้ากลางแมปขอแค่เหยียบทีเดียวก็พอครับ ตายยาก ตายยากอะไรของคุณ นะคุณ ไปอีกหนึ่งเอ๋ ไปว่ะไปว่ะ น่าจะอยู่กันฝั่งนู้นครับ เขาจะปั่นฝั่งนี้ให้เสร็จมั้งเนี่ย ผมมีมองฮิว อุ้ย ปล่อยนอนก่อนคนนั้นจะมีแทงหลังนะครับ ไอติ๊บ ไอติ๊บแตกไอติ๊บแตก วู้ผมลากให้มันเหยียบสดๆเลยอ่ะ จัดฉากหน่อยดีกว่าวะจัดฉากหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมองไม่ชัด ยังมีเวลามาเล่นกับเหยื่อครับผมอ่ะบอกไว้เลย ไอติ๊บตายนะครับผม เอาต้นไม้บังอีก <laughs> อุตส่าห์ลากมาที่โล่งๆแล้วนะ What the fuck วันนี้ปล่อยนอนไปก่อนแล้วกันครับ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน เฮ้ยผมว่าผมทำได้ว่ะ เจอแล้วคนหนึ่ง โดนว่ะ เดี๋ยวให้มันไปช่วยอีผู้หญิงอีกคนหนึ่งฝั่งนู้นก่อน จังหวะนี้ไล่ลอรี่ที่อยู่ข้างหลังเราครับ เฮ้ยเหยียบเอาคนเหยียบก่อนดีกว่า มีไอ้คอเด็ดเหยียบแล้วครับคอเด็ดเหยียบแล้ว ยังไม่ใช่คอเด็ด เจอแล้ว อยู่นี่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  โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว คนนั้นแหละน่าจะเหยียบแล้วนะครับผมให้เขา regroup กันไปก่อนแล้วกันผม ไม่รีบเพราะว่ามันได้ทีละคนอยู่แล้วอันนี้ เจอแล้วนะจ๊ะ เจ็ดเคก็มาดี ก็มาดี อุ้ยก็มาดิ ก็ให้มันมา เย็ดเค เอาไปหนึ่งทีก่อน เอาไปหนึ่งทีก่อนเอาไปหนึ่งทีก่อนผมคุมโซนฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งนี้เขายังปั่นไม่เสร็จเลยนะฮะ เกมเป็นของเราแล้วหรือเปล่า หยิบกระดานนี้ก่อนดีกว่า สวย ช็อตดักสวยมากผมแค่เดาว่าเขาจะต้องวิ่งมาประมาณไหนครับแค่นั้นเอง น่าจะปั่นเครื่องนั้นกันอยู่นะ ถีบเครื่องก่อน ยังไงก็ต้องหลอกให้เขามาเหยียบกับดักเราให้ได้ครับไม่งั้นเราจะ ไอ้นี่ไม่ได้เลยนะฮะ ฮะ อีนี่จะเล่นโดดหน้าต่างดิ ไอ้นี่จะเล่นว่ะไอ้นี่อยากเล่นกับผมว่ะ ยังก่อน ต้องเอาสักทีหนึ่งฟรีๆก่อนคนนี้ หนึ่งทีไปก่อน เฮ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง มันไม่ค่อยเหยียบให้ผมมาเด็กคนเนี้ย มันไม่เหยียบมันไม่เหยียบ ต้องเหยียบแล้วต้องเหยียบแล้ว เอาดิ มาดิอย่างก๊อตอะ ไม่ต้องแทงหลังครับ ไปเลย สวดไปเลยสวดไปเลย ไปเกิดฝั่งนู้นน่าจะต้องโยกไปฝั่งนู้นกันแล้วนะเพราะเครื่องฝั่งนี้เครื่องหมดแล้ว ปั่นไม่คุมโซนซะด้วย ปั่นไม่คุมโซนดึงละอยู่ฝั่งนี้แล้วกันแล้วแหละเจอละ ลากไว้ก่อนครับตรงนี้ เจอแล้วครับลอรี่ ลอรี่นี่ก็คือก็ใกล้ใกล้ไปสวรรค์แล้วเหมือนกัน ปล่อยนอนไว้ก่อนครับปล่อยนอนไว้ก่อน ไปเอาไอ้คนที่มันเหยียบก่อนดีกว่า ไอ้คนที่มันเหยียบก่อนดีกว่าตรงนี้เมื่อกี้มันเหยียบ เอาดิเล่นแบบไม่แขวนอะน้องๆคิดว่าไงอะ รอยเลือด รอยเลือดรอยเลือด แตกดิแตกดิ เรียบร้อยฮะอีกคนนึงฮิวตัวเองอยู่ตรงนั้นนะ ผมจะหลอกให้มันเหยียบว่ะไม่ต้องฮิว เหยียบแล้วมันเหยียบแล้วมันเหยียบแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันโชกเหรอเนี่ยหรืออะไรวะเนี่ย แต่มันเหยียบไปแล้วโอเคอยู่ แต่เหลือมันคนเดียวเดี๋ยวที่ยืนอยู่อะ เหลือมันคนเดียวเดี๋ยวที่ยืนอยู่อะ ไม่โดน ดู <laughs> เป็นการคาดคะเนการเดานะครับอันนี้ เดี๋ยวผมไล่ตีธรรมดาละ ไอ้เหี้ยกูว่านะ ต้องแบบทำเป็นไม่เห็นมันก่อนนะให้มันไปช่วยอ่ะ คือไม่งั้นคือมันไม่ได้ว่ะ โอเคเขาไปดึงก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ไอ้นี่แล้ว ผมจะเล่นแบบไม่แขวนอ่ะ เข้าใจไหมคือให้มันเหยียบอีกคนละที น่าจะกลับไปดึงทันอยู่ โอเคถือว่าสวยครับผมถือว่าสวยนะฮะ โดนไปดี ลากมันตั้งแต่ปราจีนบุรี ได้เวลาเก็บคนนี้แล้ว ยังก่อน น่าจะไปดึงเพื่อนหรือเปล่า ต้องดึงแล้วแหละช็อตเนี้ย ตรงนี้ไม่มีไม้โอเคคนหนึ่งไปดึงละ เรียบร้อย ไอ้หมอนี่ส่งมันไปก่อน มับนี่ไงนี่ไงท่านี้เลยทุกคน ท่านี้เลยน่าไอ้สองคนนี้โดนอีกคนละทีแตกละ สมบูรณ์ บางทีเราก็ต้องเล่นกับเหยื่อนะครับเพื่อที่จะได้ กันความสมบูรณ์มานะฮะ สองคนนี้เจ็บน่าจะถ้าฮิวกันแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ วางกั้นหน้าต่างไว้แล้ว เดี๋ยวตีมันนอนไว้ก่อน เดี๋ยวต้องรอให้เขาเหยียบก่อนครับต้องรอให้เขาเหยียบก่อนอาจจะเล่นตรงนี้ วางนี้ไว้ก่อน เหยียบดิ แค่นั้นแหละ เฮซึกะ โอ้ย วู้ ปล่อยนอนไว้ก่อนครับไอ้หมอนี่ หายคนนึงก่อนต้องรอให้คนนึงเหยียบก่อน แต่เลือดมันจะไหลตายเด็กคนเนี้ยเอาไงเดี๋ยววะ ต้องลุ้นต้องเสี่ยงแล้วมั้งผมว่า ต้องเสี่ยงแล้วว่ะ ยังคนนี้ยังไม่ตายคนนี้ยังไม่ตาย ได้อยู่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 ทุกคนได้อยู่ อีกคนนึงอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วนั่นไง มันจะไปเกิดแถวๆเพื่อนอยู่อะครับ ตอนนี้ต้องเก็บให้ได้ เก็บไว้ลากดีกว่านี้ ดักหน้าไว้ดักหน้าไว้ เฮ้ยสนุกว่ะ คือหลอกให้มันแบบติดกับของเราอ่ะให้มันเหยียบอ่ะ คือมันต้องเหยียบก่อนถ้ามันไม่เหยียบคือมันไม่ได้ไม่ผ่าน ไอคนนี้ตายแล้วทีนี้ตาย2คนแล้วนะ อีกคนนึงมันตกเฟส2ไปก่อนแล้วอ่ะ เห็นทั้งลอรี่เห็นทั้งคนนี้เลยว่ะ อุ้ยเขาโดดว่ะ เขาโดดเขาโดดเขาโดด เขาไม่ปั่นแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้ลอรี่ปั่นแล้วกันฝั่งนู้น มันไม่เหยียบว่ะเฮ้ย ผมต้องทำให้มันเหยียบอ่ะเอาดิ เหยียบ ไม่เหยียบ มึงก็เหยียบไม่เหยียบวะกูถามกันนั้นแหละ จะเหยียบไม่เหยียบกูถามกันนั้นแหละ ไอ้เหี้ยมันไม่เหยียบว่ะ ไอ้หมอนี่มันรู้ไอ้หมอนี่มันรู้ไอ้หมอนี่มันรู้ เหยียบไปกูเดี๋ยวนี้ นอนไปก่อนแล้วกันถ้าไม่เหยียบ แม่งต้องใจเย็นจริงๆว่ะจะให้แม่งแบบอย่างเงี้ย มีคนนึงปั่นข้างนี้อยู่ 100% เต็ม อยู่ในตู้หรือเปล่าแอบเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือนแกล้งเซอร์แต่จริงมันไม่ได้แกล้งครับมันเป็น คอนเทนต์ของผมครับที่ผมจะไม่แขวนเลยนะ
Okay.
ผมจะไม่แขวน ก็แค่นั้น ดึงดิดึงดิดึงดิ มา เอาไอ้ลอรี่ให้มันลอรี่เหยียบสวย แค่นั้นพอขอแค่นั้นพอ เหยียบไปหนึ่งแล้วเหลือไอ้คนนี้คนเดียวไอ้คนนี้ต้องเอาให้มันได้วะ เฮ้ยยูเหยียบดิ ไอ้เหี้ยไอ้คนนี้เหมือนรู้อ่ะไอ้คนนี้เหมือนรู้ว่าผมทำอะไรอ่ะไอ้ห่าเอ้ยเล่นลิ้นเหรอต้องเหยียบแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยมันไม่เหยียบเลย ถอยดิ ก็ถอยดิเดี๋ยวอันนี้ให้ ถอยดิเอ้า อะไรวะ วนดิวนดิวนดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาแม่งยากอย่างไรสัตว์ กูต้องบีบกูต้องบีบมึงอ่ะกูต้องบีบ ต้องแซงกูต้องแซง มึงเข้าร่องดิ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำยังไงดีวะไอ้หมอนี่มันรู้ มันไม่พลาดเลยว่ะไอ้คนเนี้ยมันเดินแบบไม่พลาดเลยนะทุกคน อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร ทำไมกูเดินเร็วกว่ามึงไม่ได้วะเนี่ย ยากเกิน ปิด กูปิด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 กูแซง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  ไอ้เหี้ย เล่นลิ้นกูเกินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเหยียบให้กูเหอะจริงๆกูขอร้องไอ้สัตว์ มาไปเล่นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยย่องอยู่นั่นแน่ เย็ดเค มึงเหยียบให้กูเหอะกูขอร้อง ไอ้เหี้ยแม่งเล่นลิ้นเกิน ทำไงดีวะ อย่างนี้ของผมก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ challenge นะเด็มันก็จะมีแขวนหนึ่งคนเหรออะไรอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ ไอคนนี้มันเหยียบไปแล้วไอคนนี้ได้อยู่ วิ่งไปด้านฟ้าละ คนนี้มันรู้เด็ โอเค อาจจะต้องแขวนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขารู้แล้วอ่ะ เขารู้ไง ปล่อยแม่งแห้งตาย จริง เอาดีปล่อยแม่งแห้งตายเอาไปดิ หลุมยังไม่ปิดเลยอ่ะ กลัวอุ้มแล้วปล่อยแล้วไปเจอหลุมมาเด จบเลยนะ จบนะถ้าเจอหลุมเนี่ย ถ้าอุ้มแล้วปล่อยมันตรงไม้เนี่ยได้อยู่นะ แต่มันจะเจอหลุมหรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละ เสี่ยงได้อยู่นะแต่ถ้าเจอหลุมอ่ะ เสี่ยงว่ะกูเสี่ยงว่ะ มึงหนีไม่รอดหรอกรอบเนี้ย มึงไม่รอดหรอกกูบอกให้ กูวางเต็มขนาดนี้ มาดิ <laughs> หลุมน่าอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า เหยียบแล้วเหยียบแล้ว เอามาดิครับ ออกชักปลั๊กเปล่า เอากาก ยังไงกูก็เอามึงได้มาดิ
When I'm over all the songs beside me, and the words won't be enough, and you will need some more inside.